พาแม่เขามากินก๋วยเตี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าแม่เขาเคยกินหรือเปล่านะผมคิดน่าจะไม่เคยมั้ง
ไม่เคยหรอกน้องฮัน
ไม่เคยอยู่ในป่านะ
อยู่อะ ให้ชิมก่อนนะว่าเขาชอบรสชาตินั้นไหม ไม่อ่ะเดี๋ยวเอาทีแล้วนะอายุนะว่า เอามาอยู่อ่ะน้องฮันแปลให้หน่อยนะ
ก็คือมันต้องกินแบบนี้นะพี่จินดาบอก
เดี๋ยว เอา
อืมอุ้ยอ่ะ
สาธุ เอาน้องเชียร์เบียร์เบียร์ เบียร์เอาอุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ เขาบอกอร่อยนะ
อร่อยเขาบอกอร่อยมากเลย
เออ เอา เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวเอา โอเคเดี๋ยวผมนะ ก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยครับก็ตอนนี้นะผมก็มาถึงบ้านต้องบอกว่าร้อนมากนะดำแดงนะทุกคน นี่ ก็มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยทุกคนก็ตอนนี้แม่น้องพันเนี่ยถึงบ้านแล้วนะ ตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านแล้วน้องพันเนี่ย ก็หลับไปแล้วทุกคนนี่ผมให้น้องรออยู่นี่นะ นี่นอนในเปลนะทุกคน นู่นเดี๋ยวผมค่อยเรียกเขานะ เดี๋ยวผมเนี่ยได้สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้ให้น้องแล้วก็แม่น้องพันแล้วนะครับผมตอนนี้แม่น้องพันนี่ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม นี่ก็น้องฮันด้วยนะครับน้องฮันสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
เบอร์เลยจ้า
อืม
ก็นี่เลยเรามาถึงบ้านนะ
ใช่
ผมเองก็ ร้อนมากเลยตอนนี้ ก็ เดี๋ยวผมก็ต้องหาน้ำหาท่าให้แม่น้องพัดกินก่อนนะให้หายร้อนก่อนเดี๋ยวจะพาเขาเนี่ย
อืม
ไปกินก๋วยเตี๋ยวทุกคนแล้วก็น้องพัดด้วยนะ
ใช่ครับ
ก็ใครที่รับชมคลิปแรกก็ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกับน้องฮันด้วยนะครับผม
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับผม นี่ทุกคน นี่เป็นกล้วยที่บ้านผมนะ นี่
อืม
ลูกใหญ่มาก
ก็สุกเลยนะมีสุกแล้วเด้อ
มีบางลูกที่สุกนะ
มีบางลูกสุกบางลูกที่ไม่สุกนะ
ใช่ก็เป็นปลูกตามธรรมชาติทุกคนก็เดี๋ยวเราจะ แบ่งไปให้แม่น้องพันธุ์ด้วยนะก่อนกลับนะครับผม
ใช่ครับ อืม
ให้น้องพันธุ์นี่กำลังนอนเนี่ยนะทุกคน แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวมันน่าจะได้แล้วแหละเพราะผมสั่งไว้สักพักหนึ่งแล้วแหละ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเส้นมันจะอืดนะ
ใช่
อีกอย่างก็ น้องพัด น้องพัดครับ โอ้โหลูกตา ไปกินก๋วยเตี๋ยวไหมครับ กินไหมครับกินครับ
อย่าดูไม่อย่าดูไม่เอาเลยสิ
กินครับ กินครับ
กินก๋วยเตี๋ยวไหมครับ
<laughs> ตอนนี้รู้สึกงงๆเพิ่งตื่นไปล้างหน้าก่อนไป ไปล้างหน้าก่อนไป
ไปล้างน้ำก่อน
ไปล้างหน้าก่อนเข้าในบ้านก็ล้างหน้าเนาะ
อืม
ก็เดี๋ยวเรารอน้องก่อนนะเดี๋ยว
ใช่ครับ
ล้างหน้าเสร็จเดี๋ยวเราจะพาเขาไปกินก๋วยเตี๋ยว
ไปกันเลย
นี่จงมือแม่ทุกคน
อยู่ในห้อง
อยู่ในห้องเลย
อ๋อ
อากาศร้อนมากทุกคน
ดูอากาศร้อนมากเมื่อกี้นะมีพายุมาฝั่งจากฝั่งนู้นนะพี่จินดา
ใช่แรงมากเลย
แรงมากเลยเรานึกว่าไฟไหม้นะ
น้องพัดให้แม่ทางนี้ยังพอมีร่มอยู่ทางนี้
อืม
น้องพัดนี่รู้ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วทุกคน มากินบ่อยอยู่เนาะ
โอ้
ก็ เราพาวันนี้พามา ตอนเย็นเราก็ต้องพาแม่เขาไปส่งนะ
ใช่ครับ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ก็พาแม่เขามากินก๋วยเตี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าแม่เขาเคยกินหรือเปล่านะผมคิดน่าจะไม่เคยมั้ง
ไม่เคยหรอกน้องพัน
ไม่เคยอยู่ในป่านะ อืม ผมคิดว่าเขาน่าจะดีใจแหละที่เขาได้กินอ่ะ
ดีใจดีใจ
อืม
เขาเห็นลูกเขาแล้วเขาคิดถึงลูกเขาเลยไม่ใช่
อืม
เขาบอกเขาบ่นคิดถึงนะ เออ
อืม ความรักนี่มัน ความรักนี่มันบังตาคนจริง
ความรักแม่ลูกไม่บังไม่มีการบังตาเหมือนกัน
ๆไม่หมายถึงว่าความ
ถ้าเป็นครอบครัว
หมายถึงว่าความรักของวัยรุ่นอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวจะไปเพจนึง
อืม นี่
โอ้โหลมแรงมากทุกคน ต้นอันนี้เขาเรียกต้นอะไรน้องฮัน
หา
ต้นอะไรนะ
ต้นไม้ครับ
ไม่ใช่ต้นจามจุรีนะทุกคน ต้นจะใหญ่มาก
อยู่ก็อยู่มาตั้งนานแล้วนะ
นี่แล้วก็ร่มเย็นมากเลย ใช่ ดอกนี้ก็สวยมากเลยนะ นี่
นี่ครับผม
เอาก๋วยเตี๋ยว
ก็คือแบบว่า
ดูนี่ใช่
ดูลีลูเหอะ
โอ้
อากาศร้อนมาก
ลมของอันเนี้ยความร้อน ร้อนร้อนแม่เขาบอกว่าร้อนนะ
อืม
ร้อนมากร้อนจริงๆทุกคน ดูแดด
นี่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวประจำของร้านเรานะ
ใช่
ก็คือแบบว่าใกล้ๆบ้านเราเอง
ห้องเลย แต่ก็ต้องบอกว่าอร่อยมากแล้วก็แม่ค้าใจดีมากนะครับผม
ใช่ครับ
เราอยากรู้อะไรเราก็ถามแม่ค้าแม่ค้าก็บอกเรานะ เดี๋ยวชิน้องเดี๋ยว พาแม่นั่งก่อนน้องมัดไอ้
น้องขา
น้องพัด
มาหน่อย
เอาเก้าอี้มาเดี๋ยวผม นั่งข้างๆแม่เลย
นั่งข้างไว้เลย
โอเคก๋วยเตี๋ยวก็ได้แล้วทุกคน
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะนี่เลย
อืม แม่ค้าใจดีมากเลยนะ
แม่ค้าประจำร้านนะคะผมใจดีมาก ก็ตอนเด็กนี่ชอบมากินก๋วยเตี๋ยวเขานะ
อืม
เขาก็ให้เรากินฟรีนะตอนเด็กๆอ่ะเขาเลี้ยงเขาก็ให้เรากิน
ใช่ครับ ก็คืออยู่ใกล้บ้านเราเองนะ
ใช่
เดินมาแบบว่า2-3 ก้าวก็ถึงแล้ว อืมอยู่ใกล้บ้านเลย
239ใช่ไหม
2-3 ก้าวเอง
ไม่ใช่ 109ใช่ไหมน้องฮัน
ประมาณสัก ร้อยประมาณสัก159อ่ะ
ประมาณนั้น
ได้แล้ว
โอเคได้แล้วเนาะ
อืมหน้าตาก๋วยเตี๋ยวเนาะ
น้ำลีพองดิ
อืม
ให้น้องฮันไปเสิร์ฟนะครับผม
เดี๋ยวรออีกชามนึงก่อนนะครับ
น้ำตกหน้าแรงนะคะ
มันตกหน้าแรงเนาะ
อืม น้ำตกเลย ครับผม
รสชาติเข้มข้นกลมกลมกล่อมนะ
ไม่เป็นไร ดีดีๆนะลูกเดี๋ยวร้อนร้อนร้อน เออป้าก็ลืมเอาจานรองให้ วางวางวางเดี๋ยวเอาจานรองก่อนมันร้อน
ร้อนครับผมแต่ว่ายกไปอันเดียวยกได้นะ
เนี่ยเอาจานรองก่อน
มันร้อนจริง
เอาจานรองได้อ่ะ จะได้เยอะง่ายๆป้าลืม
เดี๋ยวเอาไปอีกอันหนึงก่อนนะ
เอาไอ้ เอาช้อนให้เขาด้วยนะ
ครับ
นี่เลยเดี๋ยวผมจะปรุงให้เขานะ โอเคเดี๋ยวผมถ่ายตอนที่เขากินทีเดียวเลยนะครับผม
ใช่ครับผม
ไหนเดี๋ยว ก็ตอนนี้ก็ปรุงเสร็จแล้วนะครับผมก็น้องเนี่ยก็กินไปแล้วนะ อยู่นะ ให้ชิมก่อนนะว่าเขาชอบรสชาตินั้นไหม ไม่อ่ะเดี๋ยวเอาฟิแล้วนะอายุนะว่า เอามาอยู่อ่ะน้องคันแปลให้หน่อยนะ
อืมก็คือมันต้องกินแบบนี้นะพี่จินดาบอก
เดี๋ยว เอา
อืมอุ้ยอ่ะ
สาธุ เอาน้องเชียร์เบียร์เบียร์ เบียร์เอาอุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ เขาบอกอร่อยนะ
อร่อยเขาบอกอร่อยมากเลย
เออ เอา เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวเอา โอเคเดี๋ยวผมนะจะให้เขากินก่อนนะเดี๋ยวมันจะรบกวนนะเพราะเขาก็หิวข้าวมันมาก
ใช่ อืม
หิวนะทุกคน
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวให้เขากินก่อนนะครับผม
ครับผม
ก็ตอนนี้เริ่มเสร็จกินเสร็จแล้วนะทุกคนเป็นนี่เลย นี่แล้วก็น้องพัดอร่อยไหมครับน้องพัด อร่อยครับ
อร่อยครับ
ครับผม
อะไรครับ
อร่อยนะน้องฮัน
อร่อยนะอืมผมไม่ได้กินนะ
ก็ <laughs> ไม่ได้กินนะสักก็ไม่ได้กินนะเราให้ น้องพัดกับแม่น้องพัดนะกินเราก็นั่งรออยู่นะ
ใช่ ใช่ครับ
พอตอนนี้กินเสร็จละเดี๋ยวเราโอ้โหลมแรงมากเลยบรรยากาศร้อนมาก
อากาศร้อนมากนะพี่ดูดิโทรศัพท์ผมเนี่ยมันขึ้นแบบอุณหภูมิเลยนะ
ใช่
โอ้
ก็โอเค
ร้อนมาก
กินเสร็จละเดี๋ยวเราจะจ่ายตังค์กันก่อน
อืม
ใช้อะไรมาเนี่ยเพื่อนใส่ใช่คน เนี่ยเพื่อน
เอออย่าให้เลยนะเดี๋ยวจะปิดงาน
เอาใส่ชื่อนะ
เดี๋ยวนะเธอกัน
เดี๋ยวไม่เชื่อ
อืมให้พี่น้อยใจตังค์ก่อนนะ
ก็ <coughs> น้องพัดก็รออยู่นะ น้องพัดนี่
อย่า
ง่วงนอนมากเดี๋ยวจะให้น้องเนี่ยไปนอนต่อนะเพราะเขานอนยังไม่อิ่มนะ เดี๋ยวเมื่อเดี๋ยวจูงมือแม่ไปด้วยนะน้องพัดไป เดินไปก่อนก็ได้เองเดินไปก่อน
โยนพี่จะเกินมา
ฮะ
พี่จะเกินมา
ดีนะให้เงินเกิน
ต้อง60กันแล้ว
ขอบคุณครับ
อย่าทางนี้ไม่ทางระยะกลางบนนั้นลองปกติอย่าพวกใต้ดาวเอียงปะ
โอ้อากาศร้อนมากเลยว่ะ
หรอ
อืม
ไทยได้เยอะถ้าในเกไทยเมื่อว่าได้เยอะดิ
โทษ โทษนะพี่
ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งชายแดนพม่าคนนู้น
นู่นนู่นเห็นไหม
ทางขึ้นอยู่นู่นนะ
ซูมให้ดู
น้องเลยทุกคน โหแห้งมากเลยเมื่อก่อนนี้เขียวขจีหมดเลยแล้วแถวนี้
ใช่
นี่ตอนนี้หน้าแล้งนะ
มันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเหมือนกันนะ
ใช่ครับผม ร้อนมาก ดูดอกไม้เต็มเลยทุกคน
ดอกไม้สวยมากเลยนะ
สวยนะสวยมาก
เออ สวยมากเลย
ดูลงมาน้องค่ะ
เออนู่น
อันนี้เรื่องตัวฝรั่ง
ต้นฝรั่งต้นนั้น
ก็กินหมดละ
หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วนะ ไป
ดูลม ก็จะให้แม่คณะไปพักผ่อน
แล้วไม่ได้เชียร์มาคุณนะเออรีบมาเออไปสุดนะ
นี่
ดีเชีย
ว่าไปละ ก็จะให้แม่น้ำพันน่ะไปนอนพักผ่อนที่บ้านผมก่อนนะแดดร้อนมาก
ใช่
ก็เพิ่งเราลงมาจากเขาเดิมร้อน
เดี๋ยวจะตายเชีย
เดี๋ยวว่าแม่ละ เดี๋ยวแจ้งว่าแม่ละ บรรยากาศ
บรรยากาศน่าจะลบประมาณสัก
ติดลมนี่มันเย็นนะน้องหัน อุณหภูมิสูงอะมันคือร้อน น้องหัน
อืม
เจ๊เดี๋ยวก็เฮ้ยเนี่ย
<laughs> โอ้พูดเล่นเลยนะ
โหดูรอบๆนี่คือภูเขาอะ
อืม
เริ่มเขียวเริ่มแห้งแล้วทุกคนตอนแรกเขียวขจีหมดแหละตรงนี้
ใช่
นี่ใช่ นี่ด้วย ร้อนมาก
ร้อนจริง
โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาเขาเนี่ยไปพักผ่อนที่บ้านผมนะ
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราก็ไปส่งเขานะ
ก็ ไปส่งเขาก็ใคร ก็ผมก็ขอจบเพียงคลิปเท่านี้นะก็ดีใจนะครับผมที่พาเขามากินก๋วยเตี๋ยวพาเขามาหาน้องพัดด้วยแล้วก็เดี๋ยวให้เขาเนี่ยพักผ่อนเที่ยงเดี๋ยวจะตอนเย็นนะเราจะไปส่งเขาตอนเย็นดีกว่าครับผม
ใช่ ใช่ตอนเย็นดีกว่าเราไปส่งเขาตอนเย็น
ก็โอเคใครมารับชมผมเป็นคลิปแรก
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับพี่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนนะเวลาผมกับพี่จินดาลงคลิปมาก็จะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของพี่ๆนั่นเองนะ
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราเนี่ยก็ขอตัวก่อนนะครับพี่ๆไว้เจอกันคลิปหน้านะครับพี่ๆบ๊ายบาย